สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วทุกท่านก็อยากให้ผมได้ลองกดโหลดเวิร์กช็อปแบบ top ครับผมนะ ผมก็เลยไปลองดูเนี่ย Workshop Today Top Creation หลายท่านบอกว่าพี่มันมี SCP ได้ Top Creation ผมก็เลยมากดดูมันก็จริงนะเออคือรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นอันที่เอาไว้ดูอันดับ สาม อันดับแรกที่กำลังฮิตตอนนี้ครับผมนะว่าอะไรบ้าง ซึ่ง SCP ก็ติดโผหนึ่งในนั้นครับผมนะ แบบโอ้โห คนโหลดคนไลค์กันมาโหลานบานตะไทยมากครับผมนะ เป็น faction ด้วยครับผมนะ ดังนั้นผมก็เลยว่าจะโหลด faction SCP มาแล้วก็มาลองดูผมนะ ปรากฏว่าแม่งโคตรเยอะเลยครับผมนะ ตัวละครใดดี เออก็หลายคนก็บอกมาว่ามันมีอันนี้ไว้คอยดูว่าอันไหนมันฮิตแล้วค่อยโหลดมาแบบนี้ผมนะ อันดับที่หนึ่งเป็น Totally War Simulator มันคือแคมเปญแคมเปญเพราะว่างๆ ถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวผมมาเล่นให้ก็ได้ เป็นแคมเปญ Creation เออ ถ้าเกิดว่าน่าสนใจก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูกัน แต่ว่าเรามาลอง SCP ที่อยู่ในอันดับ สาม ของ Top Creation ก่อนนะผมนะ ซึ่งมันเยอะมากเว้ย แล้วผมต้องมานั่งทำใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง SCP นะ ดู อันนี้คือพวกตัวละครที่ผมเคยโหลดมาเมื่อนานมาแล้วผมนะ แล้วนี่คือรายชื่อ SCP ตัวใหม่ทั้งหมดครับผมนะ ดูเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะ ยาวมาถึงตรงนี้ แม่งมีไม่รู้กี่สิบตัวครับผมนะ ดังนั้น ผมว่าเราคงมาลองทีละตัวไม่ไหว ผมก็เลยคิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่าผมจะทำ Battle Royale เพื่อหา SCP ที่แกร่งที่สุดเพียงคนเดียวผมนะ ทำยังไงค่อยว่ากันตอนนี้เอา SCP เข้าไปใน Faction ก่อน พวกนี้คือตัวที่ผมลองไปใน part ที่แล้วไม่เกี่ยว อืม นี่คืออันที่เพิ่งจะกดโหลดมาแบบโคตรเยอะเลยหาย อ่ะ กดเข้าไปมันจะใส่ได้หมดป่าวะ <laughs> faction หนึ่งใส่ได้กี่ตัว ใส่ได้หมดไหม เออได้อยู่อ่ะโอ้ดูดิ ดูดิ คือแบบมันเยอะมากครับผมเนี่ย เออ ทำไงดี เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการเล่น อ่ะ save กี่ตัวเนี่ย สามสิบหกตัวใน faction บ้าไปแล้ว <laughs> มันเยอะเกิน สามสิบหกนี่แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ แบ่งครึ่งไม่ได้ ทั้งนั้นก็อาจจะมีฝั่งหนึ่งที่จะได้เปรียบ อืม ผมคิดว่าจะทำ Battle Royale จับมาอยู่สองฝั่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีผู้รอดคนสุดท้ายแล้วเรามาดูกันว่า SCP ไหนเนี่ยสุดผมนะ ผมทำได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่ามันเยอะเกินมาลองทีละตัวที่ใช้เวลาเป็นชาติกันไม่หมด เอามาแข่งบนนี้ก็แล้วกัน เออ ปราสาทครับผมนะ เพื่อสรรหา SCP ที่แกร่งที่สุดใน Faction SCP ที่ได้ Top Creation ครับผมนะ เคล อันนี้ออกไป เอ๊บอ่ะ อันนี้ก็ใช่ป่ะ ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ เอส ซี พี เอฟ โอเค เนี่ยผมนะ เยอะมาก เราจะวางก็ฝั่งละ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สามสิบหกตัว แปด ก็พอดีนี่ เออ ฝั่งละ สิบแปด ฝั่งละ สิบแปด โอเค มา เอส ซี พี สามสี่สาม วงเล็บ God ครับผมนะ ก็ทีมแดงนะจะมี เอส ซี พี สามสี่สาม เอส ซี พี เก้าเก้าศูนย์ Chaos Insurgency เอส ซี พี สามสองสามหนึ่ง Global ผมจะเรียงไปเลยก็แล้วกันนะ อืม ใครที่เชียร์ตัวไหนก็เชียร์ไปได้ครับผมนะ ผมจะเอาไว้คนละฝั่ง แล้วมาหากัน เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า มีสองตัว มีแบบธรรมดาและแบบ Necromancer อันไหนจะดีกว่ากันนะ หรือจะเอาสองตัวเลย เอาสองตัวคนละฝั่งก็ได้ อันไหนที่มันมีสองตัวก็อยู่คนละฝั่งไปก็ได้ มา เอส ซี พี เก้าสามเก้า หนึ่งห้าสองเก้า หกหนึ่งศูนย์ ครับผมนะ ผมไม่ค่อยรู้จักหรอกมันเยอะเกิน แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็เชียร์ไปก็แล้วกันนะ เอส ซี พี เนี่ยที่รู้จักแทบทุกคนเนี่ย ใครรู้จักแทบทุกคนก็เชียร์เลือกเชียร์ได้เลยผมนะ เชียร์ตัวไหนว่าตัวที่ท่านเชียร์จะรอดถึงตอนสุดท้ายได้ไหม สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค สิบสาม ตัวตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ยังไม่ลงใช่ไหม เออ ยัง โอเค สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครับผมนะ เพิ่งลง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สอง แล้วก็ สาม ห้า สอง ไปผมนะ โอเค ฝั่งนี้ สิบหก คน ฝั่งนี้ตอนนี้มีหนึ่งแล้วขาดอีก สิบห้า โอเค มา เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดสาม ทำไมหน้าตาเป็นไง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสาม Sculpture เป็นรุ่นเก่าป่ะ โห แต่ฝั่งนี้มี God ศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยผมนะ หลายคนบอกว่าเป็นผู้คุมเกต หกแปดสอง เฮ้ย ทำได้สวยนะ หกแปดสอง ศูนย์เจ็ดสาม เคน มา สองหนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์สามห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หมดยังยัง เซอร์เพนแฮน ซอมบี้ หนึ่งหกเจ็ดแปด เอ็ม ที เอฟ ดูรายชื่อไปผมนะ ใครเชียร์ตัวไหนดูไป มันเยอะเกินผมอ่านไม่หมด <laughs> แล้วก็มีชายกาย แล้วก็ลิลิต โอเคนะ สิบหกตัวป่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เอ้ย สิบแปดเหรอ ไม่ มันฝั่งละสิบแปด ชิบหายลืม โทษ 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 อ่า เวรกรรม ใช่ มัน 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 มันสิบแปด มันต้องฝั่งละสิบแปด ไม่ใช่สิบหก ผิด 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 งั้นเอาชายกายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันนะ นี่ก็จะเป็นสิบเจ็ด อันนี้เป็นสิบเก้า เดี๋ยวลบตัวนี้ ตัวหนึ่งจะเอาตัวไหนลบออก ศูนย์เจ็ดสาม นี่ ผมเห็นว่ามันมีสองตัวไม่ใช่ เอ้ย มันมีหนึ่งเจ็ดสามกับศูนย์เจ็ดสาม โอเค คนละตัวกัน งั้นจะลบตัวไหนลิลิตไหมลิลิตเมื่อกี้ตัววางไว้ตรงไหนวะ นี่ป่ะ เออเนี่ยลิลิตเออใช่ ลบลิลิตออกไปวางตรงนี้ อืม มานับอีกทีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดฝั่งละสิบแปดเท่ากันนะผมนะ เราจะเล่นอันนี้แล้วก็ ฝั่งไหนชนะได้ไปทุกทั้งฝั่งเลยนะ ชิบหายแล้วกูจำได้เลยว่าตัวไหนมีอะไรบ้างเอางี้ผมต้องเรียงใหม่เดี๋ยวผมจะไปนั่งเรียงใหม่ผมนะเอาเป็นแบบว่าสิบแปดตัวเรียงมาเลยห้ามสับลำดับ เพราะว่าพอแม่งชนะปุ๊บผมจะไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเรียงกันมาสิบแปดอันดับแรกผมจะพอเข้าใจหมออยู่สองตัวไปทีมเดียวกันสิบแปดครับผมนะเออ ทีมไหนชนะ เราก็จะแบ่งทีมนั้นออกเป็นครึ่งแล้วเจอกันเจอกันจนกระทั่งเหลือแค่คนเดียวดังนั้นตอนแรกถ้าเกิดว่าทีมไหนมีตัวเก่งอยู่ในทีมเยอะก็ถือว่าโชคดีไปครับผมนะ <laughs> เออในทีมนี้อาจจะมีตัวเก่งโคตรเยอะอันนี้อาจจะมีตัวเก่งน้อยก็ซวยไปอะไรแบบนี้โอเคมาเจอกัน เอ ส ซี พี ตัวไหนจะเหลือรอดตอนนี้มันเยอะเราอาจจะระบุเป็นคนๆไม่ได้รอให้มันเหลือน้อยกว่านี้ก่อนดวลกันแล้วผมนะโหบางคนก็รีบไปจะมาเจอกันบนยอดเขาหรือเปล่ายกทัพกันมาแล้วผมนะกองทัพ เอ ส ซี พี อ่าบางคนก็มีพวกเป็นการ์ดอะไรก็มีไอซ์ด้วยอะ ความสามารถหลายอย่างจริงนะ เอส ซี พี มีพิษมีไฟมีพายุเท่าที่ดูตอนนี้การต่อสู้มั่วมากผมคงบอกอะไรไม่ค่อยได้ชัดนัก เออบางคนโดนกลัวจะตกอุ้ยโดนยิงรัวยังไม่ตายตัวนี้ถึกมากครับผมนะกาดเอาแล้วอู้อู้อู้ดิ้นดิ้นดิ้นเอาดิ้นมันทำแล้วนะมันดิ้นมันดิ้นเอาบ้าไปแล้วบ้าเอามันอ๋อมันตีตัวเล็กอยู่ไม่เห็น <laughs> บี เอส ซี พี ตัวเล็กอยู่กำลังวิ่งหนีโอ้ยแล้วก็วิ่งลงไปแล้วครับผมนะตัวเล็กไม่รู้ตัวอะไร เออผมเชื่อว่าแฟนเกม เอส ซี พี น่าจะจำได้กันก็ดูกันไปครับผมนะตอนนี้ผมงงมากตัวนี้เป็นตัวไหนโอ้ฟัน เรียบร้อยตายคาที่ผมนะ โอ้ สีแดงชนะครับผมนะโอเคสีน้ำเงินตกรอบสีแดงก็คือสิบแปดตัวแรกโอเคครับผมนะอืมถ้างั้นตรงนี้นี่แพ้หมดเลยโอ้โหทีมก๊อตอุตสาห์มีเกต เออผู้คุ้มกันประตูก็แพ้ผมนะโอเค ต่อไปเราก็จะแบ่งสองฝั่งฝั่งละเก้า เก้าโอเค ฝั่งละเก้าตัวนะอืมนี่ก็คือสิบแปดตัวในทีมแดงตอนแรกครับผมนะจะมาต่อสู้ เพื่อหาอีกครึ่งหนึ่งที่จะมาดวลกันก็ใครจะเป็น เอส ซี พี ที่เก่งที่สุด การต่อสู้รอบสองเริ่มได้ ไอตัวที่มีปีกยมทูตที่น่ากลัวเว้ยเออไม่แน่ ทีมแดงชนะอีกรอบไหม ทีมแดงที่เคยเป็นทีมแดงชนะทีมแดงทุย โอเคผมนะ ทีมแรกนี่ได้เปรียบไม่รู้ว่าหมอสองตัวนี้จะเก่งขนาดไหนผมนะเออ ผมอยากจะสับหมอไปคนละฝั่งแต่ว่ามันช่วยไม่ได้มันจะงงเฮ้ยสีน้ำเงินมาว่ะโอเคครับผมนะเรียบร้อยสีน้ำเงินชนะหมอตกรอบดีทั้งนั้นโอ โอเค คนเริ่มเหลือน้อยผมน่าจะพออ่านชื่อได้เหลือใครบ้างต่อไปก็ จะมีฝั่งหนึ่งห้าฝั่งหนึ่งสี่ ชิตโอเคแต่ก่อนอื่นผมต้องนับไป อ่าเมื่อกี้เก้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าตัดที่หมอเราก็จะแบ่งไปผมนะเก้าสามเก้าอ่าฝั่งหนึ่งห้าฝั่งหนึ่งสี่มีห้าตัวไหมห้าตัวก็ถูกแล้ว โอเคงั้นก็ห้าตัวนี่แหละ อืมโอเคมา ก็ทีมแดงพระทีมน้ำเงินครับผมนะมาดูกันว่าใครนี่รอบที่สามแล้วผมนะของ Battle Royale เพื่อหา SCP ที่แกร่งที่สุดใน Faction SCP ที่ติด Top สาม ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดคนสุดท้าย Battle Royale อืมในด่านนี้ผมนะด่านยึดภูเขา โหไอ้ปีกยมทูตนี่เก่งดีนะแลดู มันรอดไปถึงนี่เลย เอาแล้วผมนะตอนนี้เออเริ่มมีกลยุทธ์กับผมนะอืมมีแอบยิงจากข้างบนนะผมนะทีมน้ำเงินได้พื้นที่เหนือกว่าผมนะเออมันจบแล้วนาคินไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะข้างหลังนี่พวกเดียวกันหรืออะไรวะเนี่ยเป่าเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้สีน้ำเงินชนะครับผมนะ ห้าตัวชนะอันนี้ก็ถือว่าซวยไปฝั่งนี้ที่มีแค่สี่ผมนะโอเค ทั้งนั้นห้าตัวที่ชนะ มีนี่ใช่ไหมหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าใช่โอเคไหม เราก็จะแบ่งเป็นสามกับสองครับผมนะ <laughs> หลังๆมันเริ่มแบ่งไม่ลงตัวโอเค ก็จะมี SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง SCP ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ปัญหาคือใครจะสามใครจะสองให้คนที่มีปีกยมทูตมีแค่สองไหม เออแล้วฝั่งนี้ก็อีกสองตัว ไม่มีอ่าปีกยมทูตตกรอบไปแล้วนี่อ้าวโอเค ทางนั้นก็จะแบ่งได้ประมาณนี้ผมนะสามกับสองอืม ถ้าเหลือสามคนเราทำการต่อสู้พิเศษดีไหม แต่ถ้าเหลือสองคนนี่ง่ายเลยนะเอามา มาดูว่าใครจะเป็นสองคนหรือสามคนสุดท้ายผมนะ ฝั่งที่ได้คนเยอะก็จะได้เปรียบอยู่แต่มันช่วยไม่ได้โอ้แต่ตัวฝั่งนู้นมันมีท่าปลาของ Dark Presence นี่ ไม่แน่ครับผมนะ เป็นไงอืมและอีกตัวหนึ่งนี่ก็ ยิงอะไรก็ไม่รู้ และดูน่าจะใช้ได้อยู่โอ้อ้าวเดี๋ยวตัวนั้นตายไปแล้วโอ้ยทีมแดงชนะผมนะโอเคเหลือผู้รอดชีวิตสามคนสุดท้ายแล้วครับผมนะ บางตัวอาจจะไม่ได้เก่งแต่รอดมาได้เพราะเพื่อนช่วยก็โอเคก็จะมี SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ศูนย์เจ็ดหกครับผมนะซึ่งผมไม่รู้จักสักตัว อาจจะเคยเห็นในเกมแต่จำไม่ได้อะไรแบบนี้ เราจะแข่งขันกันเป็นรอบๆกันละกัน จะให้มาเจอกัน สามตัวนี้จะเจอกับทุกตัว ตัวไหนที่ชนะมากที่สุดคือผู้ชนะ รอบแรก หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เจอกับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง มา ยิงไม่ตาย เอื้อเรียบร้อยครับผมนะ ต่อไปถ้าเกิดว่าตัวนี้ชนะตัวนี้อีก ก็แทบจะปิดบัญชีได้แล้วใช่ไหมเออหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งจะกลายเป็นตัวที่แกร่งที่สุดในบรรดา เอส ซี พี Faction นะผมนะ หรือจะเป็น ศูนย์เจ็ดหก มาดูกัน มา เอื้อ ต่อยรูรอโอ้เลสชนะครับผมนะ รอบสุดท้ายโอกาสสุดท้าย พวกเองสองคนลุม หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ถ้า หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ชนะรอบนี้คือจบเลยผมนะ จิ้มตาย แล้วก็โอ้ตู้มโอเคครับผมนะ เอส ซี พี ที่แกร่งที่สุดใน Faction เอส ซี พี ก็คือ เอส ซี พี หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ครับผมนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไร แต่ก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะ Battle Royale ผมนะ หา เอส ซี พี ไกลสุด สามสิบหก ตัวเราเจอผู้ชนะกันแล้วผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตอนผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้อีกลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ ผมทำ Faction Season หรือว่าจะเอาตัวโปรเจกต์ไหนมาลองก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน Goodbye หน่อย Good night พิว